อัสสลามุอะลัยกุมทุกคน วันนี้เปาะจิจะมา Factory Reset M5stack Core ธรรมดานะ ไม่ใช่ Core 2 นะ เริ่มแรกโดยการคลิกลิงก์ข้างล่างที่เปาะจิฝากไว้แล้ว เข้า Google เลือก Burner นะ Burning จะมีทั้งหมด มีทั้ง Mac Linux และก็ Windows 10 เปาะจิใช้ Windows 10 นะ เปาะจิก็เลยดาวน์โหลด Windows 10
346 minutes later.
คลิกที่ดาวน์โหลดมา รอกันสักพัก จากนั้นก็เลือก UI Flow ของ Core แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพอร์ต 7 เลือก My Computer เลือก Manage คลิกขวานะ แล้วก็เราก็เสียบ มันจะมีแค่พอร์ตเดียว พอเราเสียบมันจะขึ้นมาของเปาะจิเป็นพอร์ต 7 เปาะจิก็เลยรู้ว่าเป็นพอร์ต 7 แล้วก็เลือก Baud rate 92160 จากนั้นดาวน์โหลด จากนั้นเช็คให้ดี ตามนี้ จากนั้นก็ burn มันจะให้เราเข้า Wi-Fi แล้วก็มันจะประมวลผลอัปโหลดเข้าไปใน M5stack เรียบร้อย จากนั้นก็ปิด ขอบคุณครับคุณครู
Jangan lupa tekan Nayu IT.